ซื้อเกิบให้ลูกเนาะซื้อเกิบให้นังโลลา่าโลล่าบุมีเกิบใส่ละตอนนี้เขาก็เข่ามานอยู่ในห้านเนาะมาหามาหาเหาะเกิบาหาเหาะเบิ่งเกิบเบิงบ่งมีแต่เกิบงามๆอ้ยสีแดงงามๆอยากได้สีขาวแบบนี้แหละหมดมันงามๆเลยสีขาวช่วงใกล้สีฮอดหน้าฮอนอย่างสิ เกือบแพงมีแต่สีสันงามๆอันนี้มันเกือบผู้หยิงเกือบแม่กะสีได้ได้แม่กะสีหาคูหนึ่งมาสัน่นเพราะว่าเกือบขาดเมื่อน,นั้นก็ได้อันนี้มันยี่ห้ออาดิดาสอาดิดาสกางามเดยยี่ห้ออาดิดาสของเด็กน้อยนะงามๆแต่ว่าพอเด็กน้อยกขาเจ้าบูมักสีขาวนะล้วบูมักสีขาวนะผัวคอยนะก็เลยบุซืือ หัก่ว่าอยากได้อยากได้มันเปื้อนไวอสั้นเปื้อนไวนี่มอไหมอาดิดาสสีขาวงามแต่ว่าเปื้อนไวเด็กน้อยเนาะเขาเจ้าลินหลายสินะลินเขาเจ้าลินเขาเจ้าเลนลินเล่นเนต้นหลายแล้วก็เริ่มมีแล้วได้เริ่มมีอันเกิบอันระดูฮอนเข้ามาแล้วดิเป็นเกิบขีบเกิบแต่เกือบอย่างค้มี ฮันนี้เกือบหลายอยู่ได้ฮ้านนี้นะมีเกือบทั้งเกือบผู้หญิงผู้ชายสิเด็กน้อยสิเดี๋ยวมาซอกมันเกือบให้โลล่าเนาะเบอร์สามสิบสามนี่อยากหายากช่วงนี้นะเครื่องกระบอกคอยเข่าฮ้านกับเจ้าปันใดมาเธอที่สองที่สามแล้วเธออนี้ก็ไดเนี่ยสีนี่เกิดอันนั้นสีดำนี่มันเข่าได้เมื่อทุกอันอยู่แต่ว่าช่วงนี้มันมันหนาห้อนเข่ามาแล้เนะ สิเอาแต่สีดำกับโบอยักงามปันไดฮะนะพราะว่นหนาหนาวนี่ใส่สีดำสีมืดจึงซี่ก็คืออยู่แต่ว่นหนาห้อนนี่ใส่สีมืดนี่บบอยักงามปันใดเพราะว่ายังมีอันเครื่องยังมีเสือยังมีกระโปรงใส่ดีเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวมาซอกเบ่งว่าสิได้อยู่บอที่เห็นอยู่บอมื้อน,นี้ สีนี้ก็งามเดี๋ยวบางคน,นมากคนมีอีกสีอื่นบอกเออสีนี้ก็งามคือกันช่วงหน้าฮอนแต่ว่าเราล้นล,ล่าเราเคยใส่และสีนี้นะเป,นเป็นสีอกเป็นสีนะเป็นมีเม็ดหยิบจับหยิบหยับได้นี่ตัวนี้งามๆได้นี่แต่ว่ามันบ่มีเบอร์สามสิบสามมิดสามสิบสองกับสามสิบสี่ สามบสมีบูได้ซ้ำเดี๋ยวหาเบื้องคู่ใหม่สีนี่งามสีชีแดงนี่ก็งามขึ้นกันเป็นเม็ดเพชรอลิบยับหยับนี่โลล่ามาักได้นี่นะเป็นเม็ดล,ละยิบระยับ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 นี่นะมกัมกมได้นะมันเบิ่งคือสีเหนียวสีนแนนอยู่ สีนี้มันกระเข่ากับเครื่องเครื่องเป็นดอกไม้เป็นลายดอกไม้อยู่เได้ว่าย้ำยำ้ำเริ่มอากาศมันเริ่มเริ่มมันฮอนขึ้นมาแล้วเริ่มมีแสงเด็ดแล้วเริ่มใส่เครื่องเป็นแบบมีดอกไม้ดอกอีกอย่างสิเอาได้ไปละหนึ่งคู่ของลูกไปนี่สิมาเบิ่งของเมย์แบบนี้นะเดี๋ยวเดี๋ยวมาเบิ่งอีกแถวหนึ่งก่อนว่าสิเจอบอกสิมีอัน มีคูไม่ติดตาตับเตะใจบ่เตะตาอตตาอ,อันนี้เสือถ้าเกือบคูนี่นี่อันคั้นมันย้ำหนาวนี่ค่อยเอาแล้วได้นน่เกือบคูนี่น่ะอันนี้มันเข่าล้วดูห้อนแล้วก็เลยได้วางจับวางจับวางอยู่นี่ละ่ะสีนี่ก็งามอยู่ แต่ว่าบูมีคือกันบูมีเบอร์สามสิบสามอยากหายากนะช่วงนี้นะหาอยากยากยากตัวนี้ก็งามแต่ว่ามันมันมันเป็นอันมันเป็นคือเกิดอันมันเลื่อมเด็กน้อยมันไสแล้วมันโปกไว้นย้ำหนักย้ำห้สเข่ามาขาเจ้าก็เริ่มมีเกิดย้ำห้ส์เข่าละ ถ้าบันญ,ญามันห้อนแท้แล้วยังส,สีเข่ามาซื้อสิมาะละซื้อใหม่เมืองเดีเขาเจ้าสิมีหมดใหม่เข่ามาอีกนะ ได้เกิบลูกแล้วกลับมาเลาะเบิ่งเกิบแม่วันนี้อําอิดกับวาสิโบวสิโบ,บมาเลาะเบิง่งนะโอว่ายาห้หนาวมันก็ใกล้ชิมุดไปแล้วเนาะนี่กันเลยว่าเออเข้ามาไหนนี่แล้วกลับมาเบิ่งซะมีหลายยีห่ห้อหลายแบบหลายหูพางให้เลือกอยู่ได้แ่าค่อยหันมักสีแบบสี่สีมักขามสีเกนขามใส่มันใส่ไปกับ อันเครื่องนุ่งแบบใดก็ได้สิฮะนะกะเจ้ากรมีลายโมดลายนั่นให้เลือกอยู่หลายโมดลายสีให้เลือกอยู่นี่เป็นเป็นสีนี่ก็มีอย่างสิตัวนี้นี่บมักปันไดมันมันอันทั้งหลังมันมีอันลายลายโพดนะนุบมักปันไดลองเบึงลองใสเบึงแล้วเกือบ เกือบมันอยู่ภาคส่วนนี่อยู่ส่วนนี่นี่จะเป็นจะเป็นหนังเป็นเครื่องหนังเนาะทางนอกจะหุ้มหนังแล้วทางใน,นหันข้าเจ้าจะใส่หุ้มเป็นขนสัต์ให้มันอุน่นนะให้ตีนเขาอุน่นเวลาเขาวันใส่เกือบเข้าไปใส่รองเท้าเข้าไปสิใส่ถุงตีนเข้าไปเนาะใส่ถุงเท้าเข้าไปมึงไม่ทรงมันก็ง,งามอยู่สิมีสไตล์อยู่นะ บบอร์สามสิบแน้าต่างประเทศนี่ก็ใส่เบอ38สามสคือกันคำเฮาตี h นเท่ากันกันอยากหายากได้ส่วนหลาย38นี่อยากว่ามืดไว้คนบืออื่นจังสินักกส่วนสาส่วนหลายลองเท้าอันลองเท้าใส่ย้ำหนาวสิเข่าหนาห้อนจั่างสิกะบ่คอยได้อได้ใส่ เกิดบดบส,สูงๆเนาะสูงจนหดหัวเขาเพราะว่าเขาอันเขาเป็นคนอันอันอันขาใหญ่มวสั้นซะมันละอยากใส่ย,ยากอย่างสิได้เลือกแต่ตัวมันมันโคสั่นมันใส่สบายเดี๋ยวไปจ่ายเงินเนาะแบบนี้เนาะพอละมื่อนี้นะยันหมดเงิน มื่อหน้ายัางมาเบ่งใหม่ได้คูหนึ่งทั้งแม่ทั้งลูกเลยเดี๋ยวนี้เดี๋ยวไปจ่ายเงินไปจ่ายเงินให้เพิ่นเดี๋ยวก่อนจับก่อนเอาคนเดี๋ยวมันหนึ่งมันศุกมือหนึ่งถือกล้องมือหนึ่งผัดถือ,อน,นี้เอาจ่ายเงินมาแล้วได้รองเท้าได้รองเท้าสองคู่แล้วก็ได้ยัน ทงตีนให้เด็กน้อยแล้วก็ทงตีนให้ตัวเองเนออกมานอกแล้วบบดน,นี้ค้นบ่หลายช่วงเงินนี่นะช่วงโควิดนี่นะค้นบ่หลขายเกิบไปซื้อเกิบมาแล้วให้โลล่าได้เกิบของตัวเองมาพร้อมวาซิโบซื้อก็อดใจบบได้ ุูยิงกับเกิบเนาะพอดีเกิบขาดแม่กันเลยวะได้ลองเท้าใหม่มาด้วยทั้งให้ทั้งลูกให้ทั้งตัวเองเดี๋ยวขาดเดี๋ยวเราเข้ากันค่ะ แบบนี้เ้องมาเขาห้านขายเสื้อผ้าเนาะสิพาไปเบิ่งห้านเสื้อผ้าช่วงนี้ช่วงเพิ่นเริ่มสกักโตอีกเทื่อนหนึ่งละคน้นค้นอยู่ห้านก็เหงาหงอยนะค้นบ่คอยมีปันใหนาบนโจทย์รถวางเต็มเลยว่าสิมาเบิ่งเครื่องอันเครื่องนุ่งของตัวเองเดี๋ยวๆดี๋ยวมาเบิ่งอัน ตุกน้ำให้ลูกก่อนมันเป็นแบบอันตุกน้ำห้อนนะนะตุกน้ำห้อนตุกน้ำเย็นสิ่ไหนะมาห้านขายเสือแต่มาได้ยันมาได้กับตุกน้ำเย็นได้เห็นบ่สีขาวสีส้มสีฟ้านี่มันจะเป็นคนคางเป็นตุกใหญ่ตุกละลิดจังซีนะ่ะส้วงยามห้อนเด็กน้อยก็เจ้ากิ่นน้ำาหลาย เสื้อของพวกคันคัเนเสืออเส้อยี่ห้อเสื้อยี่ห้อดังๆดังๆอังสิอันนี้มันจักมันยี่ห้อเอียงบุนี่บ้ได้เบิงมันจะเป็นซุ้งเป็นซุ้งยี่ห้อของแผ่ของมันสิมันมีหลายยี่ห้ออยู่ของผูซ้ายส่วนหลายเป็นเบื้องนั่นบ่ได้เข้าไปเบิ่งให้พอเด็กน้อยเครื่องเรามีหลายละ เครื่องเท่ากับมีหลายคือกันเนะแต่แตยังหลบบึงซื้อ,อ,อ <laughs> บางที่มีแนวอยากได้บางที่มีแนวเห็นงามเนี่เดี๋ยวสิพ้าหลบบึงซื้อเสื้อหนาวเสื้อกันหนาว <laughs> แต่ว่าม,ดมูดโบงงามปปนไดมูดอยากอยากเป็นมูดสูงคนอายุหลายได้ยังสิ เดีย๋ยวพาไปเบืองอีกเบืองหนึง่งขราเจ้ากำลังจัดเครื่องจัดอันเครื่องใหม่นะมันก็เลยแบบหยกยุงหย,ยุงวนวนไปฟุ่นเนี่ยบ่เห็นค่ะมือหนึ่งก็ถ่ายกล้องมือหนึ่งก็ถ่ายวิดีโออีกมือหนึ่งเลือกเครื่องว่าเราสะดวกปันใดมิเตตตัวเองไปคนเดียวสิบไ่ได้ไปน้ำมูยังที่มันระบนน่ ทายยากเนาะแต่ก็อดเบิ่งน้ำกันเด้ออ้ยวิ้นหัวเห็นเห็นวิดีโอตัวเองแล้วก็วินหัวแบบนี้ยางไปเลาะเบิงองนี่ค่ะเจ้าก็เริ่มเอาเข่าเป็นหูเป็นห้อยละพราะว่ามืดช่วงยามหนาวแล้วช่วงยามห้อนเจ้าก็เริ่มเอาคอลเลกชันใหม่เข้ามาสินะ เจ้าก็ต้องได้จัดแจงบอลอย่างสิมาห้านนี่ก็ได้เวนตาขุนอ่อนเวนตาไปนคูนึง <c oughs> เวนตากันเดดมาเบิงเวนตากันเดดได้ไปคู่นึ่งเนาะเมื่นนี้็ขอจบเพียงเท่าน,นี้ขอบใจหลายๆเด้อที่เบิง่